สวัสดีครับพบกับรายการ ASGM_Rv นะครับผม วันนี้ก็จะมา โปรโมทเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะให้ IP ไว้ทางด้าน description นะครับผมข้างล่างนะครับผม มาดูเซิร์ฟกันก่อนเลยดีกว่านะครับนี่ครับ น่าเล่นมากครับ ขอมาเล่นเยอะๆนะครับโอเคว่านะครับ เริ่มจาก shop กันเลยดีกว่าเนี่ยมีผู้มาเยือนครับ ยินดีต้อนรับนะครับนี่นะครับนี่ก็คือ คนอยาก ลงกล้อง ครับลงกล้องหน่อย โอเคครับเดี๋ยวไปนี่ดีกว่า นี่ครับนี่ครับอยากลงกล้องนี่คือ shop นะครับ shop นะครับ shop นะครับ นี่ครับ นี่คือคนถ่ายกล้องนะครับ ผมเพิ่งถ่ายใหม่นะครับ โอเคนี่ครับนี่เขาอยากนั่นนะอะไรนะ นี่นะครับนี่ครับอยากเห็นกล้องนะครับเห็นกล้องนะครับนี่ครับเซิร์ฟนี้นะครับ พับดูก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยพูดเรื่อง plugin นะครับ plugin นะครับนี่คือ shop นะครับผม shop นะครับ shop สวยมากครับ นี่ครับ shop นะครับนี่ครับปีนี่นะครับ กดคลิกซ้ายตรงนี้ครับที่บล็อกนะครับอ่ะนี่ครับ จะมีให้บอกอยู่ราคาอะไร นี่นะครับ สนใจมาก มีไข่ด้วยนะครับไข่อันนี้ไม่ใช่ไข่คนนะครับไข่นี่เนี่ย โอเค เนี่ยไปอย่างนี้กันดีกว่านะครับ นี่ก็จะมีบ้านให้เช่าอันนี้ บ้านนะครับ บ้านนะครับ home หนึ่งนะครับ home หนึ่ง ราคาก็แพงหน่อยครับโอเค ยิ่งแพงใหญ่ ครับแพงใหญ่ครับ บ้านเราโตต่อไปนะให้มันดูเองนะครับผมโอเคเราไป นี่กันต่อดีกว่า มาดูหางสวนทางหน้านี้นะครับนี่ต้อนรับนะครับโอเค นี่ครับก็จะมีฟาร์มนะครับ จะมีฟาร์มนะครับนี่ครับฟาร์มครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตัวไมเซิร์ฟก็อย่างนี้ครับนี่ครับ สวยมากครับผม จะ donate อะไรก็ได้ครับเดี๋ยวถามพี่หนึ่งกับแอดมินครับชื่อหนึ่งครับ นี่ครับ นี่สวยมาก โอเค นี่ครับบ้านนะครับ ส่วนเรื่องระบบ job นะครับ job เอ๊ะไม่ใช่ plugin นะครับ plugin จะมี plugin job นะครับ job นะคนจะถามว่าทำยังไงพี่ว่า job นะครับ JOBS นะครับ S Superman นะครับแล้วก็พิมพ์ B R นะที่ขึ้นอยู่นะโอเคนี่ครับเชิมนี้ก็จะมีแบกใหม่นะครับอาชีพนะครับ Hunter นี่คือตัดไม้นะครับ Miner นี่คือขุดแร่ครับแล้วก็เฮีย creeper โอ้ยสัตว์เจ็บ โอเคมา ดัก Digger Digger นี่ไม่รู้นะครับ อันนี้ Farmman Farmman นี่คือพวกปลูกข้าวนะครับ Hunter คือนักล่านะครับ Fisherman นี่คือคนตกปลานะครับ Weaponsmith นี่ก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ Enchant Enchant นี่คือคน Enchant นะครับ Terraform Terraform ไม่รู้เหมือนกันนะ Cooking ไม่รู้เหมือนกัน ครับ นี่นะครับผม แล้วก็ระบบ ก็คือ TPA นะครับสามารถจะ TPA ไปหาใครก็ได้สมมติ กับคุณดูคนในเซิร์ฟนะครับไปหาเพื่อนๆ มีตัวย่อก็ได้ครับ FA นะเห็นไหมครับก็จะขึ้นนะร้อยเขารับครับ ร้อยรับครับ ร้อยเขารับครับ โอ้โหรับสิครับ ช่างเขาครับให้เดี๋ยวเขาจะรับนะครับในการที่เขาจะรับนะครับคือพิมพ์ TP ถ้าเกิดเขา TP มาหาเรานะครับ พิมพ์นี่ครับเขารับแล้วโอเคพิมพ์ว่า TP ไม่ต้อง TPA นะครับนี่อันนี้ง่ายกว่า TP Y E S นะครับถ้าคุณไม่รับเขาก็มี TP no ไม่รับนะครับโอเคส่วนเรื่อง อันนี้คือไปก็คือ อะไรวะ plugin อีกอันนึงก็คือครับ จะมีเวทมนต์ครับนี่ครับ พิมพ์ว่า cast นะครับ cast แป๊บนึง แป๊บนึง cast นะครับ cast พิมพ์ไงครับ cast พิมพ์ไงเดี๋ยวถามเขานะครับ นี่ครับ cast ก็มีอ๋อ นี่ครับ cast นี่ครับก็จะมีที่คุณพิมพ์ cast help นะครับนี่ครับก็จะมีนี่ครับนี่ cast LIST ก่อนนะนี่ครับก็จะมี warrior นะครับ aster อะไรครับผมเป็น magic ครับ magic ก็คือถ้าใครอยากเป็นแม่มดพ่อมดนะครับพี่ว่า set แล้วก็เขียนว่า magic แล้วก็กด enter ไปเลยนะครับพอคุณกด enter คุณก็จะได้เลเวลแรกครับแล้วคุณก็ ไป craft stick มานะครับเอากดคลิกขวาดูครับ นี่ครับก็ได้แบบนี้นะครับ กดมาแล้วจะได้แบบนี้ครับ ครับนี่ครับ เป็นอาชีพนะครับไม่ใช่ดินั่นแหละมันไม่ใช่อาชีพครับแต่เป็นอาชีพเสริม ครับผม โอเค plugin ต่อไปก็คือตายของไม่ตกครับไอ้เหี้ยเล่นอะไรครับเนี่ย ตายของไม่ตกครับมาดูกันดีกว่าตายยังไงของไม่ตก ดูครับดูครับ อุ้ยเฮ้ย อู้ แป๊บนึงครับ TP ไปหาเขาก่อน ตายของไม่ตกครับ นี่ครับ เขาเปิดประตูบ้านแล้ว ไหนไหน เข้าบ้านเขาหน่อยแต่ของไม่ตกยังไงครับมันดูครับแต่ของไม่ตกนี่คือบ้านเขาครับพาชมหน่อยพาชมหน่อยโอ้ย ตายของไม่ตกนะครับของไม่ตกยังไงมาดูครับผมแต่คนอาจจะเคยดูปลั๊กอินนี้แล้วนะครับแต่ของไม่ตกครับแต่ของไม่ตกปิ้วปักนะครับ กด respawn นะครับ เยียบปิ้วแต่ของไม่ตกครับของอยู่เหมือนเดิมครับ นะครับ ของอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ระบบต่อไปคือ plugin money นะครับเงินนะครับ MONEY ครับ money และระบบต่อไปครับเช็คเวลครับ LEVEL นะครับผลเลเวล5นะครับ และระบบนี้ดีมากครับ มันจะมีเกี่ยวกับอาชีพเวทของเราผมเป็นเวทนะเช็คเวล เวล5ผมมี EXP อ่ะคือว่าเลือดของเราผมมี985เห็นไหมอย่างเงี้ย you have นี่ก็คือ ไอ้ to อะไรตรงเนี้ยเนี่ยตรงชี้เมาส์ผมเนี่ยนี่คือถ้าคุณจะฆ่า monster อีกประมาณนั้นนะ15 ml คุณก็จะอัพแล้ว นะครับ ถ้าเกิดเวลคุณเยอะคุณก็ เมฟอ่ะโอ้โหเมฟมากเวลเยอะยิ่งเมฟนะครับโอเค จะเล่นนะครับโอเค อันนี้ก็นรกนะครับไปนรกได้นะครับนรกครับ เขาหากเห็นกล้องนะครับนรกครับนี่ครับนรกไปได้นะครับโอเคไปได้อย่าไปครับเดี๋ยวแหลกโอเค โอเคครับ เรื่อง นี่ครับเซิร์ฟนี้นะครับพี่ว่าพี่แอดมินพี่หนึ่งแอดมินพี่เขาชื่อหนึ่งครับโอเคแอดมินพี่แอดมินหนึ่งครับขอ protect zone หน่อยครับ protect ครั้งแรกจะให้นะครับ protect ครั้งที่สองนี่คือเสียตังค์ครับผม เสียตังค์นะครับ เสียพัน อย่าหาผมไม่นั่นไหนอะค่ะเนี่ยช่องหนึ่งครับช่อง101ครับอุ้ย ช่อง101ครับช่อง101ครับโอเคช่องละ100มั้ง น่าจะผมไม่รู้นะว่าความกว้างความกว้างความกว้างครับขอโทษครับความหยาบความกว้างนะครับความกว้างนะครับ โอเค ช่องละ100ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หาปรุงยาได้ด้วยนะครับในโลกครับเย็ดโอ้โห plugin นี้ ครับ แล้วก็มี plugin อย่างหนึ่งครับก็คือนี่ครับ private ครับผม private นะครับ แต่ว่าเวลาตัดต้นไม้เนี่ย มันจะตกเอาวะไม้มันจะหล่นไม่รู้นะให้เราไปลองเอาเองนะครับผมโอเคครับ จะปิดเลยนะครับจะปิดนะครับก็จะขอลาไปก่อนครับ โอเคจะปิดคลิปแล้วนะครับผม ให้มารวมตัวที่สปาวนะครับ ให้มาสปากันหน่อยครับจะปิดคลิปนะครับ มาครับ เคลียร์ เนี่ย นี่ขอโปรเทคฟรีนะครับผม นะครับ แล้วก็ค่าตังค์นะครับ ได้เงินนะครับ ได้เงินนะครับ นี่ครับหรือปลั๊กอินเนี่ย PVP นะครับถ้าเกิดไอ้เหี้ยมึงฟันกูทำไมวะนะครับผมพิมพ์ PVP off เลยครับถ้าเกิดใครอยากบวกนะไอ้สัตว์กูจะฆ่ามึงให้ได้ PVP วิ่งครับตึ๊บนี่อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ นี่ดูเอาไม่ได้โทษที ดูกูนี่ครับโดนไปแล้วหนึ่งดอกนะครับโอเคขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะฝากช anel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ.